โอเคนะฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ก็วันนี้พบกับผมซีโร่สดิกนะฮะ พบในช่วง Play Game นะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Battlefield สองหนึ่งสี่สอง นะฮะ นะ ก็ตรงๆเลยนะ เกมนี้คือเกมเถื่อนนะ <laughs> เพราะเกมนี้มันก็ไม่พัฒนาแล้ว อ่ะก็เล่น single player ไปเลยนะฮะ โอเค ก็อันนี้สามารถเลือก quest เหมือนกับว่าเลือก quest ได้ประมาณหลาย quest อยู่เหมือนกัน สมมติว่าจบ quest นี้ก็ไปเล่น quest นี้ต่อเลยอย่างเงี้ยก็ได้ โอเคนะ For the Berlin อ่า นี่คือเบอร์ลินในอนาคต น่าจะใช่ อ่า เล่นนี้ไปก่อนนะฮะ โอเคนะ
And kit
ก็ให้เลือก
by clicking the buttons on the left side of the screen.
อาวุธ นะฮะ อันนี้มีมี sniper นะฮะ พวก sniper อันนี้ก็พวก assault
The white icons you can see on the map are spawn points.
พวกปืนรัว อัน นี้คือพวก engineer คือพวกปืนใหญ่นะ อัน นี้คือ
Select one with the left mouse button and then click Done to start playing.
พวก shotgun นะฮะ ก็ นี่คือปืนที่จะติดมาด้วยนะฮะ อ่า โอเค แล้วก็ Customize Map โอเค ก็เลือก Map นะฮะ ตัน โอเค อ่า ตัวนี้เราก็ เราอยู่กับบอทที่ชื่อว่า <laughs> อะไรวะ Fire using left mouse button กูรู้ครับ ไออ่า ถือว่าลื่นใช้ได้นะฮะ ซูม โอเค นี่คือ sniper โอเค
The station nearby belongs to your team. If this is destroyed, your commander will not be able to give you E M P strike support.
อ่า มีดปั๊บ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 นี่ อ่า ก็มี อะไรพวกนี้
If you click the right mouse button on Spotted, you can choose the spotted enemy type from a list.
รอกู ด้วยดิ โอ้ย อยู่ไหนวะ เป็นเกมนี้ของเกมที่ผมชอบมากเป็นพิเศษเลยนะฮะ เออ เออ รอกูด้วย นี่มัน
The orbital strike unit nearby belongs to your team.
บอทตัวนี้ชื่อ กิวเลน เบิร์กนะฮะ กิวเลนเบิร์ก
If this is destroyed, your commander will not be able to give you orbital strike support.
พี่กิว เลนเบิร์กรอกูด้วย อ่า เกมนี้ผมก็เคยเล่นมาครั้งหนึ่งที่มันให้ขับหุ่นยนต์นะฮะ ความรู้สึกเหมือนกูเล่น Final Four ยิงแม่ง โอ้ย โอ้ยหนีหนี โอ้ย โดน โดนสอยเลย โอ้ย reload แป๊บ นะ อย่างนี้ต้องลอบฆ่านะ อ่า อ้าว ถือกล่องอะไร อ๋อ กล่องอาวุธนะฮะ เฮ้ยหนี เฮ้ย เฮ้ย มันวิ่งในสั้นอยู่เนี่ย โอเคนะ โอ้ย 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 ตกเอือ
Hit your parachute key to deploy the parachute.
โอ้ยเลือดเจ็ดสิบสี่เอง โอเคนะฮะ โอ้ ต้องมายิงหุ่นโอ้ย เอ้ย เอ้ย ยิง เอ้ย เอ้ย
To get back into the fight, call a medic by pressing the left mouse button.
เออ
To open the spawn screen, press the right mouse button.
Sniper เออ เอ้ย ยิง เอ้ย อ่า ช่วยกูด้วย นะ เกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะฮะ ก็ โอ้ เอ้ย เอ้ย แน่ sniper
To capture the control point, stand close to the flag. The more players your team has near the flag, the faster it will be captured.
ตอนนี้ เกี่ยวมันเหมือนกับชิงธง อ่าตอนนี้ก็เออเออ <laughs> ยังพูดไม่ทันจบเลยโดนยิงแล้วแหละ เอ้ย อ่า แล้วก็ลองเลือก Assault ดูบ้างนะฮะ โอเค จะเลือกปืนแบบนี้ แบบนี้ หรือ เอ่อ ดัน นะ ปืนนี้ก็เป็น เป็นปืนแบบพวก พวกปืน ปืนไร ไม่ใช่ไรเฟิลดิ พวกปืนรัวนะฮะ ก็นานๆที พอดีไม่มีอะไรจะสอน พอดีเพิ่งทำคลิปสอน outro เสร็จไปนะฮะ ก็ไม่มีอะไรจะสอนแล้ว เดี๋ยวก็เลยมานั่งเล่นเกมนะฮะ เออ ขอนำร่องก่อนแล้วกันเลย โอ้ย ขึ้นบันไดก่อน โอ้ย เฮ้ย ต้องตามหาธงอีกประมาณธงนั้นอีกสองร้อยหกสิบเอ็ดเมตรนะฮะ ผมซึ่งผมก็เคยเล่นเกมนี้เป็นเกมเกมหนึ่งนะ ชื่อเกม Battlefield เวียดนามนะฮะ ซึ่งเล่นชิงธงเหมือนเกมนี้เลยนะฮะ ก็ แต่ว่าเกมนี้มัน เอ้ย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  โอ้ยโอ้ยยิงกู ยิงเหรอ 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 จัด <laughs> เออ โดนไฟช็อต โอ้ย ลายตาปวดหัวเลย โอ้ย ขอยืมพี่เจมาใช้ เออ ปวดหัวอ๋อ คุณโดน kill damage assist your kill อะ ฮันซุย เอ้ย เมื่อกี้โดนไฟฟ้า เอาซับ หืม หำ โอ้ โดน <laughs> มีใครอีกไหม โอ้ นี่นี่ ตอนนี้ทัพเราเหลือน้อยเหลือเกิน ทัพเหลือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มันเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบหก โอ้ โอ้ยพัก ธงแม่งเยอะกว่าเราอีกอะ ก็อาจจะงงกับกราฟิกนะ กราฟิกผมปรับระระดับ medium นะฮะ ถ้าผมปรับ high ก็ มันมันไม่ lag ในเวลา มันไม่ lag นะครับ แต่เวลาอัดมันจะดูไม่ลื่นหูลื่นตาเท่าไหร่นะฮะ คอมผมยิ่งกากๆอยู่ นะ อย่าพูดเลยเรื่องสเปคคอมเนี่ย เล่นเกมดีกว่า อ่ะ อย่างเกมที่ผมเล่นไปก็มีประมาณแค่สองเกมนะ คือเกมนั้นเป็นที่มัน lag ไม่ใช่เพราะเกมนะฮะ ตอนนี้ผมเล่นมันไม่กระตุกนะฮะ แต่ว่ามันเป็นเพราะโปรแกรมอัดวิดีโอที่ผมใช้อยู่นะฮะ มันไปทำอะไรไม่รู้ ทำให้เกมผมภาพแลกระตุกขวดเลยนะฮะ แต่ว่าผมเวลาผมเล่นผมไม่กระตุกอะ เล่นอย่างนี้เลยนะฮะ แต่เวลา preview ออกมานะฮะ โคตร lag เลย ผมก็เลยหันมาใช้ Fraps แทนนะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้เสียงเสียงปืนเริ่มเงียบไปแล้วนะฮะ ก็ เราก็ต้องหาทางลง หาทางลงหาทางขึ้นดีวะ ก็ผมชอบอย่างหนึ่งคือมันสามารถขับหุ่นยนต์ได้นะ อารมณ์เหมือนผมเล่น เล่น เหมือนผมเล่น Titanfall อยู่นะฮะ เป็นอะไรที่ผมชอบมากเลย แต่ว่าด่านนี้ไม่มีหุ่นยนต์นะฮะ
Walk up to the ladder to climb.
อ่า ลงไป ลงจาก ลงจากบันไดด้วยการปีน อ่ะ กูรู้ครับ อ่า อันนี้แต่เวลาวิ่งมันจะวิ่งได้ไม่ค่อยนานนะ ต้องปวดนิ้ว เวลากดชิปนิดนึงนะ ต้องวิ่งตลอดนะฮะ เพื่อ อ่า อันนี้มัน อีกสี่สิบแปดก็จะเจอ กิลเลนเบิร์กนะฮะ เฮ้ย หาธงที่เกี่ยวใกล้ที่สุด ว้า เฮ้ย เยดโด สามคนติด <laughs> เออ โอ้
Now take it!
เออ โดนยิงรอบสองโอ้ โอเคนะก็เลือกปืน Support Customize อุ้ย มึงกดเนื้อสัตว์ เอ้ยนี่ โอ้ reload แป๊บ อ่า โคตรล้ำนะยิงแม่ง พังจนได้หนู ช่วยเจอกันใหม่ในชาติหน้าแล้วกัน You got the naturalist control point อ่านอ่านออกแต่แปลไม่ได้ ไหนนะศัตรูมาเด้ฮ่าฮ่าไม่กลัวเว้ย เออ ไม่ทันได้ยิงเลย คัสตอมไมอันนี้เป็น โอเคนะ อ่า เออ เกิดได้ไม่นานเท่าไหร่เลย กดดันไปนะฮะ แปดเจ็ด หก ห้า สี่สาม สอง หนึ่งศูนย์
The scanner station nearby belongs to your team.
โอเค
If this is destroyed, your commander will not be able to track the enemy so easily.
อ่าโอเค คือตอนนี้รู้สึกประทับใจกับ เอฟ เอฟ มากเลยสงสัยผมต้องใช้โปรแกรมนี้อัดเกมไปอีกนานโอเค แต่ว่า อืม sniper นะ ผมรู้สึกว่าจะชอบ sniper เป็นพิเศษเลยนะ แต่ว่าผมไม่ถนัดซุ่ม ปัง อ้าว <laughs> พวกเดียวกัน พอดีนะก็เมื่อผมเล่นเกมเสร็จผมว่าจะมีโปรเจกต์ทำ intro เวอร์ชันสามเลยนะฮะ เวอร์ชันแรกเวอร์ชันสองมันดู เบื่อๆไปละ อ้าวซูมไม่ได้ โอเคนะ เอ้ย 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 โอเคนะฮะ สงครามเงียบลงแล้ว แต่อย่าเพิ่ง ดีใจไป เอ๊ะ เอ๊ะ มันบอกให้หยุดก่อน เอ้ย ยิง <laughs> วู้ฮู้ เมื่อไหร่จะจบ โอเค ต้อง ตอนนี้ภารกิจเราคง คงต้องสนุกสนุกไม่ได้ละ ต้องรีบไปยึดธงนะฮะ โอ้ย โอ้ย หนีก่อน เอ้ย เอ้ย ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก เออ เออ หนีก่อน หนีก่อน เอ้ย เออ ลองหลบนอนหลบแถวนี้ก่อนนะฮะ เอ้ย อ๋อ โอ้ โอเค เริ่มหน่อย โอ้โห เถอะธง ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะจะเหนือกว่าอยู่นะ ก็ไม่ได้เล่นเกมนี้นานนะ ก็กลับมาเล่นอาจจะดูกากๆหน่อยนะ ฝีมือ อาจจะกากกันเยอะนะ ไม่ได้เล่นเกมนานนะ วันๆ ปีเดนชักว่าว ทุย วันๆนะ ไม่แทบไม่ทำเลยเลย เพราะว่าผมไม่มีเวลาจะมานั่ง มานั่งเล่นเกมนะ แต่ว่าหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็น ไม่ใช่คลิปสุดท้ายดิ เขาเรียกว่าเล่นครั้งนี้คง คงเป็นวันนี้แหละ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็มีธุระนะฮะ คือ อ้าว ผมต้องไปเข้าค่ายนะฮะ ก็ขอเล่นก่อนจะไปเข้าค่ายสักแป๊บนึง เออ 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 เอ้ย เฮ้ย กลับไปเร็ว <laughs> หนีก่อน เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโดนไปช็อต โอ้ยลายตา โอ้ย ปวดหัว เลือดเหลือแค่สิบสี่เอง เมื่อไหร่สงครามมันจะจบสักทีวะ
Walker spotted. It's definitely hostile.
โอเคนะฮะ ก็วันนี้คงจะเล่นนานพอสมควรแล้ว รู้สึกว่าศึกจะยังไม่จบง่ายๆนะ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันนะฮะ ก็ไม่มีต่อเด็ เพราะว่ามันเป็นแมตช์เดียว ก็
Medic needed.
วันนี้ขอจบการเล่น Battlefield สองหนึ่งสี่สองเพียงเท่านี้นะฮะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะ ก็ <laughs> คลิปนี้คง เออ ก็ขอจบการเล่นเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Understood.